I'm walking alone the streets.
ยินดีต้อนรับทุกคนกลับสู่ติชน บี เอ เอ คอร์วีจะเป็นอย่างไร หากมิตซูบิชินำไททันรุ่นใหม่ ที่น่าประทับใจอยู่แล้ว มาพัฒนาให้ก้าวไกลยิ่งขึ้นจะเป็นอย่างไรหากพวกเขาสร้างรุ่นที่ออกแบบมา โดยเฉพาะสำหรับผู้ที่ต้องการความสามารถที่มากขึ้นความแข็งแกร่งที่มากขึ้น และรูปลักษณ์ที่โดดเด่นอย่างแท้จริง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อต้องออกผจญภัย นอกเส้นทางที่คนนิยม ใช้วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันถึงลักษณะของ Mitsubishi Triton Extra Plus สี่ เอ็กซ์ สี่ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่เป็นไปได้ ซึ่งก็คือรถกระบะที่สร้างขึ้น เพื่อการผจญภัยที่ท้าทาย ที่สุดตั้งแต่ป่าในเมืองการาจีไปจนถึงเส้นทางที่ห่างไกลในบาโลจิสถาน มาสำรวจกันเถอะ Mitsubishi Triton หรือที่เรียกกันว่า แอล สองศูนย์ศูนย์ ในบางตลาดนั้นมีชื่อเสียง มายาวนานว่าเป็นรถที่แข็งแกร่ง ทนทานและขับขี่ได้คล่องตัว รุ่นใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวไปไม่นานนี้ ช่วยยกระดับการแข่งขันนี้ขึ้นอย่างมาก ด้วยการออกแบบที่กล้าหาญขึ้น ภายในที่ได้รับการปรับปรุง และระบบขับเคลื่อนที่ล้ำสมัย แต่จะเป็นอย่างไร หากมิตซูบิชิตัดสินใจเปิดตัวรถออฟโรด รุ่นพิเศษที่สร้างขึ้นจากโรงงานอย่างแท้จริงสำหรับปี สองพันยี่สิบหก ที่เรียกว่า Extra Plus โดยได้รับแรงบันดาลใจจากรุ่นต่างๆ เช่น Ranger Raptor หรือ Hilux G All Sport แต่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของ Mitsubishi เรามาเริ่มต้นด้วยรูปลักษณ์ภายนอกกันก่อน สองพันยี่สิบหก Triton Extra Plus สี่ เอ็กซ์ สี่ จะต้องสร้างขึ้นจากภาษาการออกแบบ Beast Mode ที่น่าเกรงขามอยู่แล้วของ Triton ใหม่ แต่ขยายความหมายนั้นให้กว้างขึ้นอย่างมาก เมื่อก้าวเข้าไปใน Triton Extra Plus สมมติคุณจะพบกับห้องโดยสารที่สมดุลระหว่างความทนทานที่สมบุกสมบันกับความสะดวกสบายที่เพิ่มขึ้น โดยทั้งหมดนี้เน้นที่การขับขี่แบบออฟโรด ใต้ฝากระโปรง Triton Extra Plus สองพันยี่สิบหก จะต้องมีระบบส่งกำลังที่เข้ากับรูปลักษณ์และความสามารถที่ดุดันของรถ Extra Plus ในชื่อนั้นไม่ได้มีไว้แค่โชว์เท่านั้นรถบรรทุกคันนี้ได้รับการออกแบบมาเพื่อความสามารถในการขับขี่แบบออฟโรดอย่างจริงจังแล้ว Mitsubishi Triton Extra Plus สี่ เอ็กซ์ สี่ ปี สองพันยี่สิบหก จะเหมาะกับใคร และราคาจะเท่าไหร่ นี่เหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการขับขี่แบบออฟโรดอย่างจริงจัง นักผจญภัยที่ต้องการรถที่ได้รับการสนับสนุนจากโรงงาน และมีสมรรถนะสูงจากโชว์รูมโดยตรง ซึ่งจะดึงดูดผู้ที่กำลังดัดแปลงรถกระบะของตนอย่างหนัก แต่ต้องการโซลูชันแบบบูรณาการที่มีการรับประกัน Mitsubishi Triton Extra Plus สองพันยี่สิบหก สมมติ สี่ เอ็กซ์ สี่ คือวิสัยทัศน์ของ Mitsubishi ที่จะรักษาชื่อเสียงของ Triton ไว้ ในฐานะรถกระบะที่ไปได้ทุกที่และทำได้ทุกอย่าง ด้วยการออกแบบที่ดุดันฮาร์ดแวร์ออฟโรดที่ได้รับการปรับปรุง และภายในที่สะดวกสบาย และใช้งานได้จริง ทำให้ไททันกลายเป็นรถในฝันของนักผจญภัย และผู้ที่ชื่นชอบการขับขี่ออฟโรดในปากีสถานและทั่วโลก โดยจะช่วยกำหนดนิยามใหม่ให้กับรถกระบะออฟโรดรุ่นมาตรฐานจากโรงงานใช้ภาพเรนเดอร์แนวคิดคุณภาพสูงที่สื่อถึงการปรับปรุง Extra Plus ได้อย่างชัดเจน ผสมผสานภาพเหล่านี้เข้ากับภาพจริงของไททันรุ่นใหม่ และทิวทัศน์อันงดงามของปากีสถาน ภูเขาทะเลทรายแม่น้ำ เพื่อให้เข้าถึงผู้คนได้มากขึ้น จะเป็นอย่างไรหากมิตซูบิชินำไททันรุ่นใหม่ ที่น่าประทับใจอยู่แล้ว มาพัฒนาให้ก้าวไกลยิ่งขึ้น จะเป็นอย่างไรหากพวกเขาสร้างรุ่นที่ออกแบบมา โดยเฉพาะสำหรับผู้ที่ต้องการความสามารถที่มากขึ้นความแข็งแกร่งที่มากขึ้น และรูปลักษณ์ที่โดดเด่นอย่างแท้จริง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อต้องออกผจญภัย นอกเส้นทางที่คนนิยมใช้วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันถึงลักษณะของ Mitsubishi Triton Extra Plus สี่ เอ็กซ์ สี่ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่เป็นไปได้ ซึ่งก็คือรถกระบะที่สร้างขึ้น เพื่อการผจญภัยที่ท้าทายที่สุด ตั้งแต่ป่าในเมืองการาจี ไปจนถึงเส้นทางที่ห่างไกล และในบาโลจิสถานมาสำรวจกันเถอะ Mitsubishi Triton หรือที่เรียกกันว่า แอล สองศูนย์ศูนย์ ในบางตลาดนั้นมีชื่อเสียง มายาวนานว่าเป็นรถที่แข็งแกร่ง ทนทานและขับขี่ได้คล่องตัว รุ่นใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวไปไม่นานนี้ ช่วยยกระดับการแข่งขันนี้ขึ้นอย่างมาก ด้วยการออกแบบที่กล้าหาญขึ้น ภายในที่ได้รับการปรับปรุง และระบบขับเคลื่อนที่ล้ำสมัย แต่จะเป็นอย่างไร หากมิตซูบิชิตัดสินใจเปิดตัวรถออฟโรดรุ่นพิเศษที่สร้างขึ้นจากโรงงานอย่างแท้จริงสำหรับปี สองพันยี่สิบหก ที่เรียกว่า Extra Plus โดยได้รับแรงบันดาลใจจากรุ่นต่างๆ เช่น Ranger Raptor หรือ Hilux G All Sport แต่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของ Mitsubishi เรามาเริ่มต้นด้วยรูปลักษณ์ภายนอกกันก่อน สองพันยี่สิบหก